สวัสดีค่ะ พบกับ Sweet Tarot กันนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวไพ่ที่ชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นการ unbox ไพ่ใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ อย่างวันนี้นะคะก็จะเป็นการ unbox ไพ่ Rose Tarot นะคะ โดยคุณ Nigel Jackson นะคะ ก็ไพ่นี้อาจจะออกมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ที่เพิ่งเพิ่งได้มานะคะ จากในกลุ่มคนขายไพ่นะคะ ตอนซื้อมานะคะเขาบอกว่าก็อยู่ในซีลนะคะ เป็นมือหนึ่งเนาะ ไม่ได้เป็นมือสองนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อจากร้านค้า ซื้อจากคนขายในกลุ่มนะนะคะ แต่ว่าดูเราก็น่าสนใจนะคะ ก็เป็นกล่องใหญ่นะคะ ตัวกล่องก็เป็นแบบพับแบบนี้นะคะ Rose Tarot ดูภาพเขาก็จะเป็นสไตล์เนี้ยค่ะ สไตล์กึ่งโบราณโบราณนิดนึง แล้วก็แต่ใช้สีอ่อนนะคะ สีที่ค่อนข้าง soft นิดนึง นี่กล่องนะคะ Rose Tarot Nigel Jackson นะคะ แล้วบอกว่า included includes a seventy-eight card deck แล้วก็ก็คือมี เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วก็มีคู่มือนะคะ สองร้อยสี่สิบ หน้า เป็นคู่มือสีสีสีเลยนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ เขียนว่า Body Mind and Spirit Divination Tarot นะคะ ก็ใช้อ่านเรื่องจิตวิญญาณก็ได้ หรือใช้ในการทำนายเชิง spiritual นะคะ ในเชิงการพัฒนาทางจิตวิญญาณได้นะคะ Open the eye of the heart with the divine wisdom of the ages นะคะเปิดตาเปิดใจนะคะ รับปัญญาจากเบื้องบนนะคะก็ทีนี้เขาก็จะอธิบายเรื่องความเป็นมาของไพ่นี้นะคะ ไพ่นี้ก็จะเต็มไปด้วยสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์แล้วก็พวกความหมายซ่อนต่างๆที่อยู่ในเหมือนวิชาศาสตร์โบราณต่างๆที่สืบทอดกันมานะคะ ก็จะมีหลายศาสตร์โบราณที่ประยุกต์เข้ามาด้วย เราจะเห็นสัญลักษณ์ที่มาจากศาสตร์นั้นๆนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เอามาประยุกต์กับศาสตร์ของไพ่ทาโร่นะคะ เขาบอกว่าใช้ meditation ก็ได้นะคะ This powerful deck blends elements that can be found in the Rider-Waite-Smith Tarot and the Marseille Tarot นะคะ and it will be a welcome addition to any collection นะคะ ก็คือตัวไพ่เนี้ยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ blend ระหว่าง Original Rider-Waite นะคะ Tarot ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ กับการอ่านไพ่ Tarot Marseille นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์หรือว่ามีการอ่านมี symbol อะไรที่มันต่างออกไปนะคะ เขาบอกว่าสำหรับนี้นะคะ deck นี้ก็จะเป็นการ blend พวก element สัญลักษณ์ของทั้งสองแบบนะคะ เอาไว้ด้วยกัน แล้วก็สามารถเอาไปอ่านคู่กับสำรับอื่นๆได้นะคะ หรือใช้เสริมกับสำรับอื่นได้อะไรเงี้ยนะคะ อ่า เรามาดูกันว่าเป็นของที่ไหนนี่ราคานะคะ ก็อันนี้เป็นของ Llewellyn นะคะ ก็เป็นเจ้านี้นะคะ นี่ โอเค มาดูนะคะ นี่อันนี้ตัวกล่องเขาก็จะมีภาพติดมา อันนี้น่าอ๋อ อันนี้ Empress นะคะ ส่วนนี้เป็นคู่มือนะคะ ให้ดูคู่มือ Discover the golden nature of the divine self ข้างในก็เป็นคู่มือสีสีนะคะ แต่ละใบก็จะเป็นก็จะให้พื้นที่หน้าหนึ่งเป็นรูปนะคะ อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นคำอธิบายนะ นี่จึ๊บตึ๊บตึ๊บมี spread ให้ไหมนะคะ ลองดูถ้ามี spread ให้เหมือนกันนะคะ มีตัวอย่าง spread spread นะคะ Wisdom help build her house of seven pillars ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่นะคะ ไว้เดี๋ยวจะไปลองเล่นดูนะคะ นี่คู่มือนะคะ ดีทีเดียวเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวไพ่นะคะ ด้วยความที่เป็นการ unbox ก็จริงนะคะ แต่ว่าเออนี้คือเคยแกะมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้หยิบมาดูแบบ detail นะคะ ก็เลยจะมาทำ unbox แล้วก็ดูไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะ นี่หลังไพ่นะคะ นี่ก็จะเป็นสีแดงกุหลาบ กระดาษก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้บางมาก ก็บางแบบพอรับได้อย่างเงี้ยนะคะ อ่า ก็จะมันๆด้วยเนาะอ่า มาดูกันนะคะ The Fool อืม นี่ค่ะ ก็จะมี element เหมือน Rider Waite นะคะเขาก็หมวกใส่หมวกดอกกุหลาบด้วยนะคะ The Fool หมาหรือแมวก็ไม่รู้นะคะ ถ้า Original จะเป็นหมานะคะ โอเค นี่พระอาทิตย์นะคะ The Fool Magician นะคะ ใช้ว่า The Magus นะคะ High Priestess นะคะ The High Priest มีผ้าคลุมหน้าด้วยนะ The Empress นะคะ นี่ก็จะเหมือนตรงกล่องนี้นะคะ The Empress ข้างหลังเป็นสวนวงวงอืม จะเห็นว่าเขาก็จะมีความอ้างอิง Rider Waite นะคะ อย่างที่เขาบอก เดี๋ยวเรามาดูของ Chariot กันนะคะ อ่ะ Chariot ทีนี้เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด Chariot เบอร์แปดนะคะ สำหรับนี้นะคะ เด็กนี้เขาเอา Strength ไปอยู่เบอร์สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เอา Justice มาเป็นเบอร์แปดนะคะ รู้สึกว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดจะเป็นการเรียงแบบมักเซยนะคะ ทาโร่แบบมักเซย อ่า เบอร์เก้า Hermit นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยค่ะ เบอร์สิบเอ็ดก็จะเป็น Strength นี่นางฟ้ามีปีก Hangman เนี่ย Hangman เสร็จก็เป็น The Death นะคะ นี่เป็นโครงกระดูกมาเลย Temperance Devil Devil นี้แบบ so devil เลยนะคะ ดูดูร้ายเลยนะคะเนี่ย Tower Tower สำหรับนี้น่าสังเกตนะคะ น่าสนใจเพราะว่าฟ้าผ่ามาละ แต่ว่ายังไม่เห็นถล่มลงมานะคะ แต่ก็มีคนเนาะ คือสำหรับนี้รู้สึกว่า Tower ยังไม่เห็นความรุนแรง คือเห็นคนมาแล้วแหละ แต่มันดูยังไม่โกลาหลเท่าที่ควรนะคะ นี่ข้อสังเกตส่วนตัว The Star The Moon ก็จะคล้าย Rider Waite อยู่นะคะ The Sun แต่ The Sun นี่ด้วยความที่ภาพเขาเป็นโทนสีนี้เนาะ สำหรับเพลินเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ bright มาก จากกลางวันหรือกลางคืนเขาก็ดูใช้พื้นฟ้าสีนี้นะคะ The Sun ก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความสว่าง ยังรู้สึกเหมือนเหมือนท้องฟ้ายามกลางคืนด้วยซ้ำนะคะ นี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะ รู้สึกว่ามูดมันไม่ได้ต่างจากแบบ The Moon อะไรอย่างงี้มากมายเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะ Judgment อืม The World The World สำหรับนี้นะคะ ตรงช่อนี้นะคะ มาอยู่ข้างล่าง ถ้าเป็น Original เขาจะเขาจะล้อมตัวนี่เนาะ อ่ะ ตรงนี้ Major Arcana หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Minor กัน Minor เขาเอา Cups ขึ้นก่อนนะคะ Ace of Cups Two of Cups นะคะแล้วเขาเรียงพอ court card นะคะ เขาเรียง King มาก่อน Page นะคะ เดี๋ยวดู King of Cups Queen of Cups Knight of Cups Page เขาจะใช้คำว่า Knave แทนนะคะ Knave of Cups โอเคมาดูดาบกันนะคะ พอเป็น minor เนาะ พวกสูตรต่างๆ เขาก็จะแบบ ภาพก็จะคล้ายๆกันละ สามดาบนะคะ ทุกเหตุการณ์จะดูว่าอยู่ในโล่หมดเลยเห็นไหม อย่างเมื่อกี้ก็ของคัพนะคะ ทุกอย่างก็จะอยู่ในในโล่อย่างนี้เหมือนกันนะคะ ซอสก็เหมือนกัน อืม สิบดาบนะคะ King of Swords ก็ดูไม่โหดมากนะคะ บางสำรับนี่เราจะรู้สึกว่าแบบโหด Knave of Swords นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดู Wands นะคะ ไม้เท้าก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสนะคะ บาตง Ace of Baton นี่ เห็นไหมคะ ทุกเหตุการณ์ก็จะอยู่ในโล่นี้มี แล้วก็มีตัวสูตรต่างๆนะคะ อยู่ข้างนอก โอเค King of Wands นะคะ King of Baton Queen Knight Ace of Coin Two of Coins สิบเหรียญค่ะ King Coin uh, Queen of Coins Knight of Coins จบที่ Knave of Coins นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Rose Tarot มันก็จะให้ฟีลภาพแบบยุคเก่ายุคโบราณเนาะ แบบลายเส้น แล้วก็ คำศัพท์หรือสไตล์รูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความสีที่เขาใช้ค่ะ มันก็จะดูอ่อนๆนะคะ กึ่งๆพาสเทลก็จะให้ความรู้สึกที่มัน soft หน่อยนะ มันก็จะดูไม่เหมือนไพ่สไตล์ยุคกลางบางสำรับที่มันจะดูทะมึนทะมึนน่ากลัวนะคะ อันนี้ก็จะทำให้แบบ soft ลงมาหน่อย พวกสัญลักษณ์ต่างๆ ก็จะยังอ้างอิง Rider Waite อยู่บ้างนะคะ ก็จะมีปรับเปลี่ยนบ้าง ส่วน Minor Arcana ค่ะ เขาก็จะมีพวกสัญลักษณ์สูตรของเขานะ อย่างพวกดาบไม้ถ้วยเหรียญนะคะ อยู่ด้านนอกนะ ข้างในก็จะเป็นโล่นะคะ แล้วก็เรื่องราวก็จะอยู่ในนั้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกสูตร ยกเว้น court card นะคะ ตัวตัว King Queen Knight Page นะคะ ก็จะก็จะเป็นบุคคลให้เห็นนะคะ โดยรวมยังไม่ได้ลองไปอ่านนะคะ ก็เพิ่งเอามาแกะดูพร้อมๆกับทุกคนนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะน่าจะใช้ได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็น่าจะช่วยตีความได้ลึกด้วย ถ้าถ้าเราอยากจะไปลึก คิดว่าไพ่น่าจะไปลึกได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครจะไปง่ายๆอ่ะคิดว่าก็พอได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีสัญลักษณ์ Rider Waite Original ค่อนข้างครบนะ อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่สนใจก็จะได้เห็นหน้าไพ่นะคะ คิดว่าตามร้านก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าเห็นในกลุ่มขายไพ่ก็มีคนมาลงอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็สนใจลองหาดูได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมารีวิวไพ่อะไร หรือจะทำ Pick a Deck แบบไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปจาก Sweet Tarot นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ